ยางกล้วยกินได้จริงหรือเกือบตาย ดีใจจัง ปีนเก้าอี้บันไดพลาสติกมาตัดปลีกล้วยได้จากพลัดตกบันไดอลูมิเนียมเมื่อ2
หลังจาก
เดือนที่แล้วว่าต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนแล้วค่ะหมอคือเปลี่ยนมาเป็นบันไดพลาสติกแทน
หมอบอก
ย่าย่ามาแล้วจ้า
เห็นปลีกล้วยนี้อยู่หลายวันแล้ว แต่ว่าหลังจากตกบันไดอลูมิเนียม แขนยังใช้งานได้ไม่ดีค่ะ ยังเจ็บอยู่บ้างนี่กระโดดจะหยิบปลีกล้วยยังหยิบไม่ได้นะคะ ยังปวดแขนอยู่บ้างทำยังไงดีหาวิธีการนะคะเพราะหมอบอกว่าต้องเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ
นี่
เก้าอี้บันไดพลาสติกก็วางอยู่ตรงนี้นะคะ เอาเก้าอี้บันไดพลาสติกมารองยืนตัดปลีกล้วยดีกว่า
เพื่อจะ
ต้องเล็งพื้นที่ที่เก้าอี้บันไดพลาสติกวางก่อนนะคะ ว่าเรียบเสมอกันไหม เดี๋ยวต้องไปหาหมออีกครั้งหนึ่งมีหวังโดนดุแน่นะคะ คนแก่ๆอายุเยอะๆแล้วไปให้หมอดุหลายๆ ครั้ง ก็ดูน่าเกลียดค่ะ เพราะคราวนั้นไปเอ็กซเรย์แล้วหมอบอกว่ากระดูกสันหลังบางค่ะ อาจจะต้องผ่าตัด หรือไม่ก็ให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง ยังต้องระมัดระวังหลายๆอย่างเลยนะคะ แต่จะอยู่นิ่งๆเฉยๆคงไม่ได้ค่ะ นี่นะคะ ดูแล้วให้เรียบนะคะ ด้านล่างแล้วลองขึ้น
กะน้ำหนักของตัวเองกับเก้าอี้บันไดพลาสติกนี้ก่อน
ว่าทานน้ำหนักเราได้ไหมใบกล้วยกิกะก็ตัดออกนิดนึงนะคะ ใบกล้วยแล้วก็มีใบกล้วยเหี่ยวตรงนี้ ตอนนี้ย่าย่าก็จะมีใบกล้วยเหี่ยวเยอะที่สวนนะคะ ตั้งแต่เจ็บแขนเนี่ยจะปล่อยปละละเลยไปบ้าง ได้แล้วดีใจจัง <laughs> ได้แล้วค่ะนี่ไงปลีกล้วยตัดเลย ฉับเดียวเห็นไหมคะ ฉับเดียวเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูยางของปลีกล้วยนะคะ ก่อนจะเล่าให้ฟังว่ากินยางของปลีกล้วยเกือบตายอย่างไร ซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงเลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะคะ ต้นกล้วยอ่อน กล้วยแก่ที่ตัดปลีออกมา ก็จะมียางไหลเนี่ยสีขาวขุ่นนะคะ ขาวขุ่นคือขุ่นน้อยกว่าน้ำยางในสวนยางพาราค่ะ เป็นสีขาวๆอย่างนี้นะคะ ถ้าโดนมือเข้าในซอกเล็บก็จะเป็นเล็บดำทำความสะอาดยากนะคะ ยางนี้มีพี่คนหนึ่งเขาแนะนำมานะคะ ว่ากินแล้วทำให้ท้องไม่ผูก วันนั้นย่าก็ฟังเขาบอกมานะคะ คนรุ่นพี่เขาบอกมาว่าเนี่ยให้เราเอาอะไรมารองนะคะ เอามีดไปปลีหรือที่กล้วยดิบ
กรีด
แล้วเอาถุงรองไว้ และนำน้ำนั่นแหละน้ำยางขุ่นๆไปทาน ซึ่งมีคนทำตามนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นยาย่านะคะ เป็นพี่สาวของยาย่าค่ะ เพราะเธอมีปัญหาท้องผูก เขาบอกกินแล้วเป็นยาระบาย เพื่อนๆรู้ไหมพี่สาวยาย่าเกือบตายเลย นี่เรื่องจริงค่ะ เกือบตายเลย พอกินเข้าไปใช่ไหมคะ พอเธอซดน้ำยางนี้เข้าไปผ่านลำคอนะคะ รู้สึกระคายเคืองคันลำคอมากๆ อยากจะล้วงมือเข้าไปเกาก็เกาไม่ได้
จึงรีบทานยาแก้แพ้และแก้คันซึ่งโรงพยาบาลให้มา
เพราะส่วนมากเธอก็จะแพ้ของเล็กๆน้อยๆในสวน เช่นคันกัดก็แพ้ค่ะและคัน
มด
จึงไปเอายาแก้แพ้แก้คันที่โรงพยาบาลเรื่อยๆ และยานี้ยังมีอยู่ เธอเล่าให้ฟังว่าเจ็บแสบคอมากเลย คิดว่าตัวเองตุยแน่นอนแล้ว ก็หาวิธีการแก้โดยการทานน้ำอุ่นและทานน้ำตามเข้าไปเยอะๆ หลังจากนั้นจะแสบในลำคอมากค่ะ เพื่อนๆ ยาผีบอกก็อย่าลองทำกันนะคะ เพราะนี่อาการเกือบตายละค่ะ พี่สาวยาย่าก็อายุห่างกับยาย่าประมาณ2ปีนะคะ ก็ลองคิดดูก็แล้วกันนะคะ กินยางกล้วยเนี่ยผ่านลำคอแล้วลำคอเหมือนกับติดกันหมดเลยอ่ะ ลำคอเราช่องอาหารลงไปอ่ะมันจะมีช่องๆใช่ไหมคะ แต่พอเรากินหรือซดน้ำยางนี้ลงไปนะคะ ความรู้สึกว่าเหมือนลำคอติดกันตีบตีบขึ้นมาเลยนะคะ
ดีที่เธอมียาแก้แพ้แก้คันติดบ้านอยู่จึงเอามาทานและก็นอนพักค่ะจนหลับไปประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆตื่นขึ้นมาอาการดีขึ้น
แต่หัวปลีหรือปลีกล้วยนี้มีประโยชน์นะคะ จะช่วยบำรุงเลือดแม่ให้นมลูกนะคะ เหมาะที่จะทานหัวปลีหรือปลีกล้วยนะคะ จะทำให้มีน้ำนมเยอะขึ้น หรือบางคนทานดิบๆไม่ได้เพราะมีรสฝาด ก็เอาไปลวกหรือเอาไปต้มจนนิ่มก็ได้ค่ะ พอต้มจนนิ่มแล้วนะคะ รสฝาดที่หัวปลีก็จะไม่มีเลยนะคะ ก็จะทานอร่อย หรือบางคนอาจจะเอาไปแกงเลียงหรือจิ้มน้ำพริกก็ได้ค่ะ ส่วนกล้วยแก่ที่อยู่บนต้นนั้นก็ต้องปล่อยให้สุกนะคะ กล้วยแก่เอามาทำอาหารได้หลายอย่างเหมือนกัน เช่นเอามาทำกับข้าว ทำแกงหรือเอามาทำผักจิ้มเป็นผักเหนาะนะคะ หรือผักเครื่องเคียง
ใครคิดจะทาน
ยางกล้วยสดๆ ก็ทบทวนดูนะคะว่า ถ้าเจอแบบกรณีพี่สาวของยาย่าจะทำอย่างไร เมื่อรองยางกล้วยแล้วเอามากินนะคะ ซึ่งมันอันตรายมากเลย เพราะถ้าเกิดทำให้หลอดอาหารของเราตรงนั้นนะคะ ระคายเคือง หรือมีปัญหามากกว่านี้นะคะ ก็คงเป็นการรักษาที่ยุ่งยากพอสมควร เพราะจะเป็นแผลภายในร่างกายที่เราไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าเห็นนะคะ นอกจากไปหาหมอและให้หมอ ส่องดูหรือเอ็กซเรย์หรืออย่างอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นฟังอะไรไว้ก็ต้องฟังหูไว้หูค่ะ ต้องเชื่อข้อมูลแพทย์แผนปัจจุบันด้วยนะคะ อย่าเชื่อยาผีบอกอย่างเดียว เพราะยาผีบอกหากมีอะไรเกิดขึ้น ก็ไม่มีใครมารับผิดชอบแทนเราค่ะของหัวปลีหรือปลีกล้วยนี้นะคะ
ส่วนเปลือก
ก็เอาไปโยนไว้ที่โคนต้นกล้วย หรือไม่ก็เอาไปทำน้ำหมัก พืชผักผลไม้ ก็นำไปใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเลยนะคะ ต้นกล้วยนี้เอาไปใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเลยค่ะ
ส่วนเก้าอี้บันไดพลาสติกนี้ก็สามารถเอารองนั่งเล่นในสวนอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อุ้ยตกเลยย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย